สวัสดีครับ มาแจ้งเตือนกันนะครับ คือท่านใดถ้าออกแบบรถนะครับ โดยใช้มอเตอร์ลีเนียร์เนี่ยห้อยนะครับ ห้อยแบบผมนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะถูกดึงนะครับ จะเกิดปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็คือไอ้ตัวแหวนที่สำหรับในการล็อกแกนตัวนี้นะครับ จะหักนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่เราห้อยอยู่เนี่ย มันจะถูกกระทำดึงนะครับ มันก็จะทำให้หักนะครับ อันนี้เป็นแหวนเดิมนะครับ หักนะครับ ที่มันยังอยู่ได้ก็เพราะว่ามันยังมีตัวสลักตัวนี้อยู่ ซึ่งตัวสลักตัวเนี้ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการรับแรงนะครับ จะทำหน้าที่ในการเป็นสลักของเฟืองตัวนี้นะครับ เป็นสลักของเฟืองตัวนี้ ถ้าเกิดอย่างต้นคลิปนะครับ ถ้ามันขยับขึ้นลงได้เนี่ย มันก็จะเกิดการเฟืองก็จะรูดนะครับ เฟืองก็จะรูดมันก็จะไม่หมุน ตัวมอเตอร์ตัวนี้จะถูกออกแบบมาสำหรับในการดันนะครับ ดันออกอย่างเดียวนะครับ ดันออกอย่างเดียว ก็รถผมก็คงต้องแก้ใหม่ทั้งคันนะครับ ถ้าจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ถาวรนะครับ ก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการเอาแหวนมาใส่ใหม่นะครับ โอเคใส่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่เนาะ ซื้อมาคนละเบอร์กันนะครับ ก็พอแก้ไขได้ แต่ก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะพังอีกนะครับ ก็ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือถ้า เราห้อยมอเตอร์นะครับ เราห้อยมอเตอร์ลิเนียร์แบบนี้นะครับ ถ้าน้ำหนักเนี่ย ถูกแขวนเอาไว้กับตัวมอเตอร์นะครับ จะทำให้ไอตัว เนี้ยนะครับ แหวนตัวเนี้ยนะครับ หักนะครับ หรือชำรุดได้นะครับ แล้วก็แกนเนี่ยก็จะถูกห้อยลงมา แทนนะครับ แทนที่แล้วก็จะทำให้เฟืองเนี่ยรูดได้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยมันจะต้อง เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วน้ำหนักเนี่ย ก็จะถูก วางไว้บนแกนนะครับ อย่างนี้ครับ ก็จะไม่เกิดปัญหานะครับ ที่ทำให้ไอตัว แหวนตัวเนี้ย ชำรุดเสียหายได้นะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่ผู้ผลิต นะครับ อยากจะให้เป็นนะครับ ซึ่งเราก็มาทำ กันแบบผิดสเปคนะครับ ทำแบบผิดสเปค ก็จะโทษเขาไม่ได้นะครับ เขาออกแบบมา อย่างนั้น ก็หวังไว้ว่านะครับว่าจะมี มอเตอร์ลิเนียร์ที่มันสามารถที่จะรับแรงห้อยได้ด้วยนะครับ ก็หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องหาข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าเจอ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบกลับคืนนะครับ ซึ่งถ้าท้ายสุดแล้วเราก็คงต้องใช้ วิชามารนะครับ ก็คือ อาจจะต้อง ยึดติดเลยนะครับ ก็คือถอดไม่ได้ ยึดติดเลย เฟืองตัวนี้มันจะได้ไม่ดิ้นนะครับ ไม่ดิ้นออก ก็หวังไว้ว่า คงจะไม่ถึงวันนั้นนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นได้ว่า น้ำหนักทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกดึงนะครับ ถูกดึง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวข้างในเราที่เราเห็นกันในคลิปแล้วเนี่ย ก็คือถูกฝากไว้กับแหวนแค่ตัวนั้นแค่ตัวเดียวนะครับ ก็อนาคตก็คือ พังอีกแน่นอนนะครับ ก็ เอาพอใช้ได้นะครับ ก็คงต้องทำไปแก้ไปแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ